ตั้งแต่ทำงานมามันก็ลำบากตลอดทำอู่ก็ไม่ใช่ว่าสบายโดนโกงได้มั่งไม่ได้มั่งมันก็ไม่พอกินชีวิตเราทำไมมันเป็นอย่างนี้ไง กินเหล้าทุกวันกินเสร็จเราก็ไปทั่วเพื่อนฝูงมันเยอะใครจะชวนไปไหนก็ไปกินเที่ยวไปเรื่อยมันเลิกไม่ได้โอ้ยเดี๋ยวไม่กินเพื่อนฝูงไม่มีมันก็อดไม่ได้เมียก็บ่นเงินทองก็ไม่เหลือเงินก็ไม่มีเก็บข้าวสารบางทีไม่มีหุงเพราะเรากินเหล้าแล้วเราไม่ค่อยดูแลครอบครัวบางทีก็ไปนอนข้างถนนมั่งจอดรถนอนไปไม่ไหวก็นอนแฟนผมเนี่ยตีด้วยไม้หน้าสามปลุกผมว่าปังโดนคนต้องโดนรถมั่ง พี่บวชไหมผมก็นั่งกินเหล้ายังเมาแบบไม่รู้เรื่องผมบวชแล้วจะบวชอะไรอีกอะเขาก็เอาใบวโชมาให้ผมดูมันจะบวชได้เหรอเอาหน้าเดี๋ยวหายเมาก็คิดได้เองเขาพูดงี้นะเขาบอกโอ้ยไม่ได้หรอกผมเมาพอเสร็จปุ๊บเขาให้ผมเซ็นผมก็เอาวางไว้ที่หน้าอู่เช้าขึ้นมาเราก็สั่งแล้วแฟนผมเขาบอกว่ารู้ป่ะเมื่อวานเมาแล้วเขาอะไรมาให้เซ็นผมก็บอกเออเขามาชวนบวชแล้วแฟนผมก็เลยโอ้ยคนนี้จะไม่บวชได้เหรอเมาหัวลาน้ำไปไหนตอนไหนใครชวนหน่อยก็ไปเดี๋ยวถึงเวลาบวชไปทำให้เขาไม่ได้บาปนะ ถ้าเราไปบวชแล้วทางบ้านจะอยู่กันยังไงอีกสองวันจะถึงแล้วนะนั่งทำงานก็นั่งคิดไปเรื่อยๆถ้าผมไม่บวชสักคนก็ไม่มีใครทำอะไรแฟนผมก็ทำงานไม่ได้ลูกก็ต่างคนต่างอยู่แฟนบอกถ้าไปแล้วใครจะดูแลอู่ใจผมเป็นคนที่ว่าถ้ารับปากใครแล้วต้องทำให้ได้คือไม่ผิดสัญญากับใคร ผมก็ไปที่วัดได้นั่งสมาธิแต่ว่าเรานั่งไม่ค่อยได้ยังไม่รู้ซึ้งถึงขนาดนั้นหรอกหลวงพี่ท่านเอาวิดีโอไปฉายผมดูเรื่องบาปบุญคุณโทษสร้างบุญสร้างบาปเป็นแบบไหนพอเราดูแล้วนั่งสมาธิเราก็พอจะทำได้บวชได้สักเดือนนึงผมก็สึกก็ยังทำอู่อยู่เหมือนเดิมได้มั่งไม่ได้มั่ง บวชแล้วทำไม่ได้อย่าบวชเลยแต่ถ้าบวชแล้วมาปฏิบัติได้โอ้โหเหมือนเราขึ้นสวรรค์พอมีโครงการอีกคุณเพนก็เลยถามมาบวชไหมบวชที่บวชเราได้นั่งสมาธิเราได้ปฏิบัติตนจากคนใจร้อนทำให้คนใจเย็นเหมือนเราไม่อยากจะไปไหนอยากจะนั่งสมาธิอยู่อย่างเงี้ยยกมือไหว้หลวงปู่ขอให้ผมนั่งสมาธิได้นานๆผมนั่งได้สองชั่วโมงพอเริ่มไปธุดงค์เราก็ปฏิบัติไปด้วยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเรายังเอาสิ่งตรงเนี้ยไปบอกลูกหลานเราได้ผมบวชสองพรรษาให้หลวงปู่พรรษาหนึ่งแล้วก็ต่อจะไม่สึกพอพรรษาสองแฟนมาป่วยติดเตียงถ้าเราทิ้งไม่ไปดูแลแล้วใครจะดูแล ฐานะมันก็เลยดีขึ้นมาเรื่อยๆตั้งแต่ตอนสึกมานะดีคือดีกว่าเยอะเลยล่ะเมื่อก่อนบอกหลวงปู่ขอให้ชีวิตเราดีกว่านี้ขึ้นไปเถอะยากจนมานานแล้วมันเหมือนหน้ามือเป็นหลังมือถ้าวันไหนเงินขาดมือยกมือไหว้หลวงปู่ปัจจัยผมไม่มีแล้วนะเดี๋ยวมีงานเข้าพอทำรถเสร็จคันเนี้ยหลวงปู่งานจะเสร็จแล้วนะเงินเราต้องใช้จ่ายในครอบครัวค่าน้ำค่าไฟจะมีเข้ามาเรื่อยๆปฏิญาณตนกับหลวงปู่ว่าจะไม่เอาเลิกทุกสิ่งทุกอย่างเหล้าบุหรี่นารีจะไม่แตะต้องเลิกเที่ยวเลิกการพนันพวกนี้จะไม่เอาเลยเงินก็จะเหลือทรัพย์มีเข้ามาเรื่อยๆเราก็มาทำบุญเรื่อย ลูกจากไม่เคยเข้าวัดโอ้ยพ่อจะไปทำไมบุญทำที่ไหนก็ได้บอกไม่ใช่ลูกผมพามาที่นี่บอกลูกมาดูสิที่เนี่ยเขาปฏิบัติจริงแล้วก็บอกโอ้ยพ่อดีนะอ้าวก็พ่อบอกแล้วไงถ้าเราได้ทำเราได้ปฏิบัติมันจะดีทำให้ครอบครัวเราดีขึ้นเรื่อยๆเย็นมาถ้าเราไม่ได้ทำอะไรก็สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วมาดูคำสอนของคุณยายลูกหลานผมมาตรงนี้เขาถึงรู้ว่าที่นี่สะอาดนะคือวัดทำให้คนมีระเบียบมีวินัยรักความสะอาดรู้จักบาปรู้จักบุญ ชาวบ้านเขาไม่ได้ไปวัดผมทำหมู่บ้านศีลห้าเขามาได้ปฏิบัติตรงนี้เราก็บอกประกาศเสียงตามสายมาสวดมนต์นั่งสมาธิจากเมื่อก่อนสิบคนขึ้นมายี่สิบ สามสิบ สี่สิบมาเรื่อยนะพอทำแล้วเขาก็ดีแล้วเขาก็บอกว่าโอ้ทำแล้วชีวิตเขาดีขึ้นเลยใจเย็นขึ้นเยอะทำให้ครอบครัวไม่ค่อยทะเลาะกันเด็กนักเรียนเขาเข้ามาเยอะเราก็นำมาเรื่อยๆแต่ผมก็แนะนำคนบวชเยอะบวชไปแล้วชีวิตดีขึ้นมากๆจากคนที่ไม่มีอะไรเลยพอบวชมามีงานทำมีครอบครัวดีมีเงินมีหน้าที่การงานที่ดี อยู่ๆมีคนมาอุปถัมภ์ถอยรถตู้ไหมใจเรานึกอยู่แล้วต้องการอยากจะได้รถตู้พอมีรถตู้แล้วก็ได้นำคนมาทำบุญทั่วอาทิตย์รถผมนั่งได้สิบห้าคนสิบหกคนได้มาทำบุญเขาก็ชื่นใจบ้านใครอยู่ไกลที่ไหนผมก็ไปส่งส่งถึงที่นะค่าน้ำมันรถไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมคนที่มาได้บุญเราก็ได้บุญด้วยช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วเราจะไม่ตกอับแล้วเราจะไม่จนเราจะมีความสุขทุกวันนี้ครอบครัวอยู่ดีกินดีเพราะเราเข้าวัดไง ขอบคุณหลวงพ่อมีโครงการดีๆที่ให้เราได้มาศึกษาตรงนี้จากตั้งแต่เราบวชแล้วเราสึกออกมาถ้าเราปฏิบัติทำชีวิตเราดีขึ้นเรื่อยๆจากนี้ข้าวในหม้อบางทีไม่มีเหลือเลยแต่เดี๋ยวนี้มันล้นจากคนที่กินเหล้าเมายามาเลิกได้ร่างกายเราก็ดีถ้าเราไม่เลิกตั้งแต่คงตายไปนานแล้วนี่ยังได้บารมีหลวงพ่อที่ช่วยเราไว้ให้ครอบครัวเราดีขึ้นทุกวันนี้